2016 นะครับ ฮอนด้า HRV นะครับ ตอนนี้ผมสตาร์ทเครื่องอยู่นะ รถของน้องบุ๋มนะครับ น้องบุ๋มเขามีปัญหา ไฟ P เหลือง P เหลืองนะครับน้องบุ๋มนะ
สีเหลืองค่ะใช่
นัก P เหลือง P เหลืองน้องบุ๋มนะสวัสดีครับไฟ P เหลืองโชว์หน้าจอพร้อมกับไฟ check engine นะครับ โชว์ที่หน้าจอน้องเขาเลยวิ่งมาหาผมนะครับ ก็อยู่กันไม่ไกลเท่าไหร่ หน้าตาของเครื่อง R18 ตัวนี้นะ จริงๆ ใครใช้ HRV Gen 1 ก็จะคุ้นเคยนะครับ ตอนนี้ผมแก้ให้น้องเขาแล้วนะครับ แก้แล้วหายแล้วนะครับ ไฟ P เหลือง P แดง ไฟ check engine ไฟพวงมาลัยอยู่ตรงนี้ ของน้องเขาเนี่ยเกิดจากน้องเมื่อเช้าเนี่ยน้องเขาขับรถไปทำงาน พอติดไฟแดง น้องเขาบอกว่าเขากดน้องบุ๋มกดเบรกโฮใช่ไหม
ผมกดเบรกโฮค่ะพี่
กดเบรกโฮนะครับ เบรกโฮอยู่ตรงนี้นะน้องๆ HRV Gen 1 จำไว้เลยนะครับเบรกโฮกับตัว P Parking อ่ะเบรกมือไฟฟ้ากับเบรกโฮถ้าไม่จำเป็นอย่าไปใช้มัน อย่าไปใช้มันนะครับ อย่าไปใช้มันไม่ต้องไปแตะต้องมันเลยนะครับ เพราะว่าหลายๆคันที่ผมเจอเนี่ยมันมีปัญหานะครับ เพราะฉะนั้น ตัดปัญหาง่ายที่สุดก็คือไม่ต้องไปใช้มัน ปล่อยให้มันอยู่นิ่งๆ อยู่แบบนั้นแหละนะครับ รถน้องบุ๋มผมตรวจเช็คแล้วปรากฏว่า น้องเขาใช้เบรกโฮพอใช้เบรกโฮปั๊บเนี่ยมันอยู่ๆมันก็ไฟก็เด้งขึ้นมาไฟ check engine แล้วก็ไฟ P เหลือง P แดงอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ผมเช็คแล้วก็ปัญหาคืออยู่ตรงเนี้ยนะครับไอ้ transmission range switch เนี่ยนะครับไอ้สวิตช์คันเกียร์สวิตช์เกียร์สวิตช์เกียร์สวิตช์เกียร์ มีปัญหาตรงเนี้ยหนึ่งนะครับน้องๆลองย้อนดูคลิปเก่าๆ ที่ผมทำ HRV นะครับ ปัญหาของน้องก็คืออยู่ในของน้องบุ๋มเขาอยู่ในห้องเครื่องนะTransmission Range Switch ตัวหนึ่งแล้วก็ไอ้ชิป ตรงนี้ตัวหนึ่งชิปคันเกียร์ตัวหนึ่งแล้วก็เบรกโฮก็มีปัญหา แต่เบรกโฮตัวนี้มีปัญหาที่กล่อง ECU นะครับ เพราะฉะนั้นผมย้ำน้องๆ HRV Gen 1 นะครับ P Parking เนี่ยไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปใช้เบรกโฮก็ไม่ต้องไปใช้มัน นะครับ เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาเหตุผลมันเป็นที่ระบบ อิเล็กทรอนิกส์ระบบไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์นะครับ มันก็เลยรวนรถของน้องนี่ผมเดาว่าน่าจะรวนนะครับนะผมวันนี้เนี่ยผมแก้ปัญหาหายนะครับ ถ้ามันขึ้นอีกทีก็แสดงว่าชิ้นส่วนมันเสียแหละนะครับ ผมเดาว่าวันนี้น่าจะยังแค่รวนแค่ error เตือนเราก่อนนะครับ ถ้ามีปัญหาบุ๋มก็ พี่แนะนำนะก็ตามนี้นะครับพอเอารถเข้าศูนย์นะครับน้องๆสาย Honda นะครับ ถ้ามันขึ้นอย่างนี้ แล้วถ้าจะอู่ที่เขาเป็นให้เขา calibrate ให้หาย ถ้าหายก็โชคดี ถ้าไม่หายก็อย่างที่บอกว่า ไอตัวชิป Shift range switch นะเกียร์ range switch ตัวนี้ก็ไปเปลี่ยนที่ศูนย์ให้ศูนย์ตรวจเช็คทำใบประเมินซ่อมอยู่ตรงนี้อยู่ใต้กรองอากาศเนี่ยครับนะ ก็สัก 3,000 กว่าบาทได้มั่งส่วนข้างในก็ตรงคันเกียร์ถ้ามันเสียก็เปลี่ยนมันมีเต้ามีสวิตช์อยู่2ตัวนะครับก็ไม่เท่าไหร่ข้างในก็น่าจะ1,000 กว่าบาท นะครับให้ศูนย์เปลี่ยนแล้วก็ calibrate ใหม่นะครับก็ฝากถึงน้องช่างในศูนย์ด้วยนะเวลาเปลี่ยนน้องเปลี่ยนพวกนี้น้องต้องใช้ซอฟต์แวร์ในการเครื่องมือในการ calibrate ให้ลูกค้าด้วยนะครับ เพราะหลายๆคน มาหาผมพอผมเช็คเจอปัญหาแล้วก็ผมแจ้งว่าให้เข้าศูนย์เลยพอเข้าศูนย์เสร็จแล้วก็เขาก็วิ่งหาผมอีกรอบหนึ่งผมก็ double check อีกทีหนึ่งก็ยังเจอค่า Error Code ค้างอยู่เพราะฉะนั้นฝากถึงน้องๆช่างศูนย์ Honda จัดการ calibrate ให้ครบหมดเลยนะครับแม้กระทั่งไอ้ตัวปั๊ม VSA แต่ของน้องของบุ๋มคันนี้ไม่มีปัญหาคันนี้ยังโอเคอยู่ น้องๆอ่ะแล้วก็กล่อง CU ด้วยวันนี้นะครับรถน้องเขามีปัญหาที่กล่อง CU นะครับ TCM กับ PCM นะครับ Transmission กับ Power Train นะครับ ก็จากการ calibrate ก็น่าจะหายอยู่อีกเรื่องหนึ่งผมเห็นแบตเตอรี่ของน้องเขานะครับฝากถึง ผู้ใช้ Honda ทั้งหลายนะครับแบตเตอรี่แบบนี้เนี่ยแสดงว่ามีช่องเติมน้ำกลั่นนะครับ A5 TFP อะไรก็ไม่รู้นะครับขั้วลบขั้วบวกนะ Honda จะวางอยู่แบบนี้ แบตเตอรี่แบบนี้แสดงว่าเติมน้ำกลั่น ผมไม่แนะนำนะครับผมเจอหลายคันน้ำกลั่นเนี่ยมันรั่วมันหกแล้วมันจะ ลงไปข้างล่างไปกัดสีนะครับผมแนะนำว่าให้ใช้แบบกึ่งแห้งหรือว่าแบบแห้งไปเลยนะครับแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ให้ขยายแอม ขยายแอม ขยายแอมให้ลูกใหญ่โต โตโตลงเบ้าเบ้าเบ้ามันได้อะบุ๋มเข้าใจนะ
เข้าใจค่ะ
นะครับก็ฝากถึงน้องๆก็สรุปว่าแบตเตอรี่เดิมๆจากโรงงานมันแค่ standard minimum นะครับเราก็จะการเปลี่ยนแบตถ้าใช้ของโรงงานเสร็จมันตายมัน dead เมื่อไหร่เราก็เปลี่ยนใหม่เราใช้แบบแห้งกึ่งแห้งแล้วก็ขยายแอมนะครับขยายแอมให้ลูกใหญ่ที่สุดเท่าที่ลงเบ้าได้นะครับเป็นการช่วยเหลือรถหลายๆอย่างนะครับเหตุผลเพราะว่ารถเนี่ยมันวิ่งด้วยระบบเทคโนโลยีระบบเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับช่วงมันดับอย่างเงี้ยเนี่ยตอนนี้มันดับมันจอดอยู่เนี่ยจริงๆแล้วมันใช้แบตเตอรี่ใช้พลังงานจากแบตเตอรี่เป็นตัวเลี้ยง standby อยู่เพราะฉะนั้นถ้าเราขยายแอมป์เนี่ยมันจะ มีประโยชน์ต่อเขานะครับแล้วก็ยืดอายุการทำงาน อะไรหลายๆอย่างด้วยนะครับ คลิปนี้อาจ จะงงๆนิดหนึ่งนะแต่ว่าก็บทสรุปว่ารถน้องเขามีปัญหา มีปัญหาเรื่องเซ็นเซอร์สวิตช์นะครับแล้วคันเกียร์นะครับ แล้วก็กล่อง CU เพียงนิดหน่อยท่านเองก็จากการ แก้ไขเบื้องต้นก็น่าจะหายอยู่ถ้าไม่หายก็เข้าศูนย์นะครับย้ำเข้าศูนย์เหตุผลเพราะว่าอะไหล่มันอยู่ที่ศูนย์ผมเองก็ไม่มีอะไหล่ถ้าจะให้ผมทำได้ไม่แก้นะแก้ได้แต่ว่าผมก็ต้องไปเบิกอะไหล่ศูนย์เพราะฉะนั้นตัดขั้นตอนตัดวงจรก็คือ เข้าศูนย์ไปเลยนะครับน้องก็มาหาผมแค่ชี้เป้า แล้วก็ แก้ไขเบื้องต้นให้ โอเค น้องบุ๋มขอบคุณนะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีนะครับน้องๆแฟนคลับผมนะครับ Honda ใส่ Honda มาได้นะครับ มีปัญหาอะไรมาได้นะครับ ก็อย่างอื่นไม่มีปัญหานะ EGR น้องครับนะ ก็ถ้าใครเป็นช่างเจ้าของรถก็สามารถถอดล้างได้นะ น็อต2ตัวเบอร์ 12 นะครับ EGR มีประโยชน์ถ้าล้างแล้วมีประโยชน์นะครับ คอยหัวเทียนนะครับ 1 2 3 4 ตามนี้นะครับนะ ก็แนะนำหัวเทียนถ้าจะเปลี่ยนทุกรุ่นนี้ทุกๆ 60,000 โลนะพี่ไม่รู้บุ๋มเปลี่ยนมาหรือยัง
อะไรคะ
หัวเทียนนะครับ เข้าศูนย์ตลอดใช่ไหม หรือไม่ถ้าไม่ได้เข้าศูนย์ก็คงยังไม่ได้เปลี่ยนมั้ง Honda ใช้หัวเทียนแท้อยู่นะครับ โอเคนะครับ